อาถรรพ์หนองงูเห่า ตลอดระยะเวลาการก่อสร้างสนามบินหนองงูเห่า หรือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ รวมถึงหลังจากสร้างเสร็จแล้ว มีเรื่องเล่าลือกันในการก่อสร้างสนามบินอันโด่งดังนี้ว่า อาถรรพ์เจ้าที่เฮี้ยนมาก เพราะสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่อาศัยของบรรดาสัตว์นานาชนิด ส่งผลให้มีเจ้ากรรมนายเวรมาเอาชีวิตผู้คนไปแล้วส่วนหนึ่ง ข่าวลือที่คนเชื่อว่าน่าจะมีมูลความจริงคือ เสาต้นหนึ่งบริเวณสายพานเก้า ซึ่งเป็นห้องพักของเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยาน ลือกันว่ามีคนงานหญิงชาวพม่าพลัดตกลงไปในช่องหล่อคอนกรีต คนที่อยู่ด้านบนไม่รู้ว่ามีคนตกลงไป จึงเทปูนลงไปในช่องเสาคอนกรีต มารู้อีกครั้งระหว่างที่นำบล็อกออกมา จึงเห็นเป็นรูปตัวคน วิศวกรพยายามกระเทาะเอาศพออกมา แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงต้องตัดเอาส่วนที่ยื่นออกมา หลังจากนั้นก็โบกปูนทับ อย่างไรก็ตาม อาจารย์กิจจาทวีกุลกิจ หรือหมอนิดนักโหราศาสตร์ชื่อดัง ประกอบพิธีขอขมาเจ้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อสื่อสารกับเหล่าดวงวิญญาณแห่งนี้ว่าเป็นวิญญาณอะไร พร้อมอธิบายว่าหลายคนรู้หรือไม่ว่าวิญญาณอาฆาตเจ้าที่พยาบาทในสนามบินสุวรรณภูมินั้นมีมากและรุนแรงในไม่ช้านี้อาจจะมีข่าวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น หากไม่รีบดำเนินการตามพิธีที่ถูกต้อง เรื่องเลวร้ายต่างๆจะเกิดขึ้น สนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินที่มีความอาถรรพ์มากที่สุดเช่นกัน นับตั้งแต่ผู้จะริเริ่มก่อสร้างสนามบิน ยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่เวนคืนที่ดินจากชาวบ้านมาไม่นาน ในยุคที่ท่านเรืองอำนาจจนถึงขีดสุดเพื่อสร้างสนามบิน ต่อมาท่านก็ต้องถึงแก่อสัญกรรมอย่างเหลือเชื่อ ต้องพักโครงการไปจนคนลืม มาถึงยุคของนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัย จึงนำโครงการนี้ขึ้นมาริเริ่มใหม่ แต่ก็ต้องหยุดชะงักเพราะการเมืองแปรเปลี่ยน ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน และพรรคประชาธิปัตย์ต้องตกอยู่ในสภาวะตกต่ำสุดๆ เมื่อพรรคไทยรักไทย นำโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรขึ้นมาเป็นขวัญใจคนจน และเริ่มเดินหน้าก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเต็มสูบ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าที่พยาบาทเป็นอย่างไร เพราะสถานที่ตั้งสนามบินสุวรรณภูมิในปัจจุบันเจ้าที่แรงมาก ปัญหาต่างๆที่เข้ามาตลอดทุกหน่วยงาน นับตั้งแต่เริ่มถมที่ก็มีคนงานเสียชีวิตจำนวนมาก และถูกปกปิดข่าวมาโดยตลอด จนกระทั่งการก่อสร้างแล้วเสร็จ ก็ยังมีปัญหาต้องแก้ไขตลอดเวลา วิญญาณพยาบาทเร่ร่อนไปทั่วและสร้างความเสียหายอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัย หรือเป็นโรงงาน มีผู้อยู่อาศัยทำธุรกิจ ก็จะต้องเดือดร้อนอยู่ไม่เป็นสุข หรือกิจการต้องเจอมรสุมตลอดเวลา มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการบวงสรวงพญานาคราชแล้ว ซึ่งหากได้ทำจริง ก็ถือเป็นการทำผิดอย่างใหญ่หลวง ตรงนี้อาจเข้าใจว่าหนองงูเห่าเป็นพญานาคราช ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้แนะนำ เพราะนาคราชเป็นพาหนะของเทพ ซึ่งพญานาคราชตามตำนานเป็นสัตว์ชั้นสูง ไม่ใช่วิญญาณที่อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ ขอให้ผู้ใหญ่ที่ดูแลสนามบินสุวรรณภูมิรีบแก้ไขทำพิธีให้ถูกต้อง เพราะแรงอาฆาตของเจ้าที่ในสนามบินสุวรรณภูมิยังไม่ยินยอม และยังจะสร้างปัญหาให้ไม่สิ้นสุด หมอนิดกล่าวพร้อมกับบอกด้วยว่า นอกจากผู้ก่อสร้างต้องปวดหัวกับการที่ต้องคอยแก้ไขปัญหาจุกจิกไม่สิ้นสุดแล้ว รันเวย์สนามบินยังมีปัญหาใหญ่ต้องซ่อมแซมแทบทุกจุด และโครงสร้างอาคารยังจะมีปัญหาใหญ่อีก ที่สำคัญต้องระวังและต้องรอบคอบให้มากสำหรับผู้ที่รับผิดชอบหอการบินที่ดูแลการขึ้นลงของเครื่องบิน อย่าได้เผลอหรือประมาทเป็นอันขาด เพราะความเฮี้ยนของสถานที่สามารถทำให้สับสนหรือสับเพร่าโดยไม่ตั้งใจ อาจเกิดข่าวใหญ่ไปทั่วโลก หมอนิดบอกด้วยว่าแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการประกอบพิธีขอขมาเจ้าที่แล้วก็ตาม แต่เจ้าที่ไม่รับ เพราะถือว่ายังทำไม่ถูกวิธี และที่สำคัญเจ้าหน้าที่ฝ่ายซ่อมบำรุงจะต้องมีความละเอียดให้มากกว่าปกติด้วย